มื้อนี้มาเยี่ยม แปลง สัมมปิ ของแม่สำอางค์ พงพรม ก็ตามวัตถุประสงค์กับเพื่อ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ประชาชนได้รักถิ่นฐานรักบ้านเกิด เพื่อพัฒนาพลิก พื้นแผ่นดินเป็นสินทรัพย์และก็รับความสุข เพื่อซอยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและก็แบ่งปันแลก เปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ สร้างพลังสามัคคี ปลูกฝังหลักการใส่ใจ ใกล้โตเรียบง่ายได้ประโยชน์ แก่ผู้สนใจ ประเด็นที่หนึ่งก็ จะถามว่า เหตุผล ที่มาปลูกสัมมปินี่ไหม แต่ก่อนก็อาจจะเฮ็ด อาชีพ หลายๆอย่าง เฮ็ดก่อสร้างก็เคยเฮ็ดบ่
จ้ะ
ก่อสร้าง ปลูกของ
<laughs> ไป
อย่างเดียวก็เคยปลูก ปลูกมัน
ปลูกมันปลูกอ้อย จ้ะ ปลูกอย่างเดียว
ปลูกอย่างเดียว
จ้ะ
บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดคือมาปลูกสัมมปิบัดนี้
ที่แรกก็แค่ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะค่ะแต่ว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่แล้ง ปัจจุบันอยู่มาก็เลย เห็นพระอาจารย์เฮ็ดอยู่วัดแล้วเจ้าค่ะ
นี่
<laughs> ก็เลยเห็นเพิ่นมีระบบน้ำเห็น ต้นไม้ต้นไรเพิ่นมันงามดีก็เลย ที่แรกก็ปลูกกินพอดีก็ เลยปรับพื้นที่ก็บ่ทันได้สมบูรณ์หรอกค่ะแต่ว่าต้นไม้เก่าที่เคยปลูกมาก็ยังอยู่คือเก่า
ผู้ใดเอาน้ำมาให้
เพียงแต่ปลูกเพิ่มเติม
น้ำได้มาใส่น้ำ
น้ำมาจากคลองชลประทานค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าที่มันใกล้คลอง เพิ่นก็เลยแล้วก็มีสาอยู่เทิงๆแน่ เพิ่นก็เลย เอาระบบน้ำนี่ เอาขึ้นไปใส่หนองสาแล้วก็ไดลงมาค่ะ หม้องใดเป่งลงมาได้ก็เป่งจากหนองสาลงมาได้ปลูกได้
อ๋อเทิงเอาน้ำมาไว้หนองสาพร้อม
จ้าเบิ่งแล้วมันเป็นพื้นที่ที่พอสิเฮ็ดได้ ถ้าเฮ็ด ก็พอดีเทิงมาช่วงนี้ช่วงโควิดพร้อม
แฮงบ่ได้ไปไสบ่
จ้ะ <laughs> เลยบ่ได้ไปไสก็เลยมีโอกาสได้สิได้เฮ็ดนำหัวนำสวนไปแน่ของอยู่ของกินก็ปลูกเหลือกิน ก็ขายค่ะขั้นแรกก็คิดว่าปลูกกิน แม้ตั้งแต่ของป่าเด้อค่ะเป็นดอกกระเจียวเป็น ต้นโมงต้นหยังจังซี่ที่เพราะว่าคิดว่าต่อไปน่ะมันสิอึดไปแล้วค่ะ
เอามาปลูกบ่
จ้ะเอาลงมาปลูก ปลูกกินเอา